เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ 53 ไม่ยอมเป็นเพียงแค่พ่อของลูก คุณชุมพลทอดสายตามองปนัสยาอย่างอ่อนโยน บนใบหน้าเจือไว้ด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข ท่านไม่คิดเลยว่า มารดาของฟ้ากว้าง เหลนชายตัวน้อยที่สุดแสนจะน่ารักน่าชังของท่าน คือปนัสยาอดีตพยาบาลที่ท่านรู้สึกถูกชะตา และยังระลึกถึงอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าปนัสยาจะไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่มากว่า4 ปีแล้ว ช่างเหลือเชื่อจริงๆ แต่ก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่น่ายินดี ปนัสยาหันมองสบตาคุณชุมพลเพื่อบอกลาท่าน เธอจะพาบุตรชายกลับบ้านวันนี้ และเดี๋ยวนี้เลย นัดลานะคะคุณท่าน ปนัสยาเอ่ยลา พลางยกมือไหว้ลาคุณชุมพลอย่างนอบน้อม เธอแยกแยะได้ เธอจึงไม่ได้โกรธและเกลียดคุณชุมพล ในฐานะที่ท่านเป็นคุณตาของติน อ้าว จะกลับแล้วหรือ คุณชุมพลเอ่ยถามอย่างแปลกใจ ในขณะที่ตินมองหน้าปนัสยาอย่างคาดโทษ ค่ะ ปนัสยาตอบ ก่อนจะก้มลงไปบอกบุตรชายที่นั่งอยู่ข้างๆว่า ลาคุณทวดสิครับฟ้ากว้าง เราจะได้กลับบ้านกัน เจ้าตัวน้อยเงยหน้าขึ้นมองสบตามารดาอย่างเว้าวอน ก่อนจะบอกออกไปว่า ฟ้ากว้างยังไม่อยากกลับเลยครับคุณแม่ ฟ้ากว้างอยากอยู่กับป๊ากับคุณทวดที่นี่ครับ ดีมากลูกรัก ตินคิดในใจอย่างยินดี ดีมากเหลนรัก คุณชุมพลเองก็คิดในใจไม่ต่างจากหลานชายเลย แต่แม่ต้องกลับไปทำงานลูก ปนัสยาบอกบุตรชาย น้ำเสียงที่ใช้นั้นทั้งนุ่มนวลและอ่อนโยน ฟ้ากว้างร้องไห้ทันทีที่ถูกมารดาปฏิเสธคำร้องขอ เพราะถูกขัดใจ นี่คือนิสัยเอาแต่ใจตัวเอง ที่ปนัสยาไม่อาจแก้ไขให้หายไปจากบุตรชายที่เธอรักได้เสียที ช่างสมกับเป็นลูกของคนเอาแต่ใจตัวเองอย่างตินจริงๆ ฮือฮือฮือ ฟ้ากว้างอยากอยู่ที่นี่อ่ะ ขอฟ้ากว้างอยู่ที่นี่นะคะป๊า เจ้าตัวน้อยร้องบอกบิดาด้วยเสียงที่สั่นเครือ และโผล่เข้ากอดบิดาที่นั่งขนาบอยู่คนละฝั่งกับมารดาอย่างอ้อนๆ ได้สิครับ ตินสวมกอดบุตรชายเอาไว้ และตอบอนุญาตทันที ปนัสยาถลึงตาดุๆให้ตินอย่างไม่พอใจ ก่อนจะปรับทั้งสีหน้าและแววตาให้อ่อนโยนลงเมื่อก้มมองบุตรชายที่ยังคงร้องไห้อยู่ ซึ่งดูน่าสงสารเป็นยิ่งนัก กลับบ้านกับแม่นะครับคนเก่ง แล้วว่างๆ แม่จะพามาหาคุณทวดที่นี่นะครับ ปนัสยาบอกบุตรชาย เมื่อคุณชุมพลรู้ความจริงแล้วว่า ฟ้ากว้างเป็นเหลนของท่าน เธอก็จะไม่กีดกัน ไม่เอาอ่ะ ฟ้ากว้างยังไม่อยากกลับอ่ะ ฟ้ากว้างอยากอยู่ที่นี่อ่ะครับ เจ้าตัวน้อยปฏิเสธที่จะกลับบ้านกับมารดา สวมกอดบิดาเอาไว้แน่น ราวกับกลัวว่ามารดาจะอุ้มพากลับบ้านไป เฮ้ย ลูกหนอลูก ทำไมถึงได้เอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้นะ ปนัสยาคิดในใจ และไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี กับนิสัยเอาแต่ใจตัวเองของบุตรชาย ที่ดูเหมือนว่าจะเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ฮึมฮึมฮึมเสียงร้องไห้ของเจ้าตัวน้อยยังคงดังอย่างต่อเนื่อง ไม่มีทีท่าว่าจะเงียบลงเลย หนูนัดเพิ่งกลับจากต่างประเทศไม่ใช่หรือ ก็อยู่พักผ่อนที่นี่สัก 2-3 วันสิ คุณชุมพลเอ่ยชวน โดยไม่ลืมที่จะหยิบยกเหตุผลขึ้นมาอ้าง เพื่อช่วยเหลือเหลนตัวน้อย ที่ย้ายขึ้นไปนั่งร้องไห้อยู่บนตักของบิดาอย่างน่าสงสารแล้ว ปนัสยามองดูบุตรชาย ที่นั่งซุกซบอยู่กับอกของตินอย่างชั่งใจ นี่ถ้าเธอไม่ตอบตกลง จะใจร้ายเกินไปใช่ไหม และอีกเหตุผลหนึ่ง คือเธอรู้สึกเกรงใจคุณชุมพลนั่นเอง ค่ะ ปนัสยาหันมองสบตาคุณชุมพล ก่อนจะตอบตกลง เพราะสงสารบุตรชาย และเกรงใจคุณชุมพลนั่นเอง เพียงแค่ปนัสยาตอบรับคำชวนของคุณชุมพล เสียงร้องไห้ก็เงียบหายไปทันที ก่อนจะมีเสียงร้องตะโกนขึ้นอย่างยินดีว่า เย่ เจ้าตัวน้อยลุกขึ้นยืนบนตักของบิดา บนใบหน้าที่เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตาระบายไว้ด้วยรอยยิ้ม ร้ายจริงๆลูกชายฉัน ปนัสยาคิดในใจ พลางส่ายศีรษะไปมาเบาๆ ให้กับความเจ้าเล่ห์ของบุตรชาย ที่ถอดแบบผู้เป็นพ่อมาอย่างไม่ผิดเพี้ยน ฝ่ายตินก็มองสบตาผู้เป็นตา และส่งผ่านคำขอบคุณไปให้ท่าน คุณชุมพลเข้าใจความในที่หลานชายส่งมา จึงพยักหน้ารับคำขอบคุณเบาๆ ด้วยใบหน้าที่เจือไว้ด้วยรอยยิ้ม และยังบอกหลานชายกลับไปด้วยสายตาอีกว่า กงช่วยได้เท่านี้แหละ ที่เหลือตินคงต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะ ปนัสยายืนกอดอกมองดูบุตรชายที่วิ่งเล่นกับลูกคนงานและสุนัขอีกสองตัว อยู่ที่สนามหญ้าด้านหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ของตระกูลวลาลมอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าลึกๆแล้วจะรู้สึกไม่สบายใจเลยเพราะกลัวว่าตินจะพรากลูกไปจากเธอ แต่ยังไงซะเธอก็จะไม่ยอมให้เขาทำเช่นนั้นเด็ดขาด เพราะถึงแม้ว่าเธอจะรักเขา แต่เธอก็รักลูกของเธอมากกว่า ตินเดินสาวเท้าเข้าไปหยุดยืนเคียงข้างร่างบางซึ่งยืนอยู่ที่ระเบียงบ้านเงียบๆสายตาทอดมองดูบุตรชายที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ในสนามหญ้ากับเพื่อนและสุนัขของเขาอย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนเจ้าตัวน้อยจะร้องห่มร้องไห้อย่างหนัก เพราะมารดาจะพากลับกรุงเทพ กลับมาอยู่กับผมนะนัท ตินเอ่ยบอกปนัสยาด้วยประโยคเดิมอีกครั้ง ในฐานะนางบำเรออย่างนั้นเหรอคะ ปนัสยาย้อนถามเสียงหยัน โดยไม่หันมามองหน้าคู่สนทนา สายตายังคงทอดมองบุตรชายสุดที่รักด้วยสายตาอ่อนโยนระคนรักใคร่ ไม่ ตินเตรียมที่จะปฏิเสธแต่ทว่าปนัสยาพูดแทรกขึ้นเสียก่อนว่า ไม่ดีกว่าค่ะ ปนัสยาหันมองสบตาคู่คมของติน ฉันขออยู่อย่างมีศักดิ์ศรีอย่างนี้ดีกว่า ส่วนลูกฉันจะไม่กีดกันคุณ คุณจะไปพบแกเมื่อไหร่ก็ได้ ปนัสยาบอกความต้องการของเธอให้ตินได้รู้ เพราะไหนๆความจริงก็ถูกเปิดเผยออกมาแล้วว่าตินคือพ่อของฟ้ากว้าง เธอก็จะไม่กีดกันพ่อลูกให้ได้พบกัน แต่เธอคงยกลูกให้ตินไม่ได้ เพราะถ้าไม่มีลูกเธอเองก็ไม่รู้ว่าจะอยู่อย่างไรเหมือนกัน ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ ทำไมล่ะนัท ทำไมเราถึงจะกลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวไม่ได้ ตินย้อนถามคนตัวเล็กอย่างไม่เข้าใจ ฉันคงไม่กล้าอาจเอื้อมหรอกค่ะ เพราะฉันมันก็แค่อดีตนางบำเรอที่คุณซื้อหามาด้วยเศษเงิน ปนัสยาหยิบยกเอาฐานะที่ตินเคยยัดเยียดให้เธอมาตอกหน้าเขา เขาเป็นคนบอกเธอเองว่าผู้หญิงอย่างเธอเป็นได้เพียงแค่นางบำเรอของเขาเท่านั้น ที่เธอต้องมาเป็นแม่ของลูกเขานี่ก็เพราะว่าความผิดพลาด ไม่ใช่ความตั้งใจของเขาเสียหน่อย และเธอก็ไม่เคยคิดที่จะมาเรียกร้องให้เขารับผิดชอบ เขาเองต่างหาก ที่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับเธอและลูก ทั้งๆที่เขากำลังจะแต่งงานกับอารยาในเร็ววันนี้อยู่แล้ว ทางที่ดีคุณอย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉันและลูกของฉันอีกเลยค่ะ ปนัสยาบอกตินอย่างตัดใจ แม้ว่ามันอาจจะทำให้บุตรชายของเธอต้องเสียใจ ไม่มีทาง ผมทำอย่างนั้นไม่ได้ นัทเป็นเมียผม และฟ้ากว้างก็เป็นลูกของผม ตินอ้างสิทธิ์ที่เขาพึงมี ฉันไม่ใช่เมียคุณ ปนัสยาปฏิเสธเสียงแข็งอย่างชัดถ้อยชัดคำ มองสบตาตินอย่างไม่นึกกลัว เพราะเธอไม่มีอะไรจะเสียให้เขามากไปกว่านี้แล้ว คุณเป็นเมียผม ตินแก้อย่างไม่ยอมแพ้ ไม่ใช่ ปนัสยายังคงยืนกรานปฏิเสธ ใช่ ตินเถียงอย่างไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ไม่ใช่ ปนัสยาเองก็ยังไม่ยอมแพ้เช่นกัน แต่ก่อนที่สงครามจะลุกลามใหญ่โตไปมากกว่าที่เป็นอยู่ ก็มีคนเข้ามาห้ามทัพเอาไว้เสียก่อน และก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่ทว่าเป็นคุณชุมพลนั่นเอง คุยอะไรกันอยู่ ท่าทางน่าสนุกเชียว ขอกงร่วมวงด้วยคนนะ คุณชุมพลแกล้งว่า ทั้งที่รู้ว่าหลานชายของท่านกับปนัสยากำลังโต้เถียงกันอยู่ ท่านจึงรีบออกมาห้ามทัพเอาไว้ ไม่อยากให้ต้องผิดใจกันไปมากกว่านี้ หลานชายของท่านรึก็เหลือเกิน เป็นเพลย์บอยซะเปล่า แต่ง้อเมียตัวเองไม่เป็น ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ เสียงของคุณชุมพลทำให้ตินและปนัสยาถอนสายตาออกจากกัน ปนัสยาหันกลับไปมองบุตรชาย ในขณะที่ตินหันมองเจ้าของเสียงที่ดังแทรกขึ้นเมื่อครู่ ได้ครับ ตินอนุญาต พลางเดินเข้ามาประคองผู้เป็นตา พาไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ ที่ตั้งอยู่บนระเบียง เสียงหัวเราะของบุตรชายดังขึ้นเป็นระยะระยะ รวมทั้งเสียงพูดคุยของเจ้าตัวน้อยกับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นลูกของพนักงานด้วย เจ้าฟ้ากว้างสนุกใหญ่ คุณชุมพลเอ่ยเปรยขึ้น สายตาที่ทอดมองเหลนตัวน้อยนั้นอ่อนโยนและเปลี่ยนไปด้วยความรักความเอ็นดู ครับ ตินเห็นด้วย สายตาคู่คมจับจ้องมองดูบุตรชายอยู่เช่นกัน มานั่งนี่สิหนูนัท คุณชุมพลเอ่ยเรียกหลานสะใภ้ที่ยืนอยู่เพียงคนเดียว เพราะท่านกับหลานชายนั่งลงที่เก้าอี้ ซึ่งตั้งอยู่บนระเบียงแล้ว ระเบียงบ้านของท่านค่อนข้างกว้าง เพราะท่านชอบ และท่านก็มักจะออกมานั่งเล่นที่นี่เป็นประจำ ค่ะ ปนัสยาขานรับคำ ก่อนจะเดินไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้อย่างว่าง่าย แต่เลือกที่จะนั่งห่างจากตินให้มากที่สุด เออ แล้วหนูนัดมีเสื้อผ้ามาด้วยหรือเปล่า คุณชุมพลเอ่ยถามอย่างเป็นห่วง เพราะไม่รู้ว่าปนัสยาตระเตรียมเสื้อผ้ามาด้วยหรือไม่ นัดมีเสื้อผ้าติดอยู่ในรถนะคะคุณท่าน ปนัสยาบอก ยังจะเรียกว่าคุณท่านอยู่อีก เรียกฉันว่ากงเหมือนตาตินสิ คุณชุมพลออกคำสั่ง นัดคงไม่อาจเอื้อมหรอกค่ะคุณท่าน ปนัสยาบอก ก่อนจะหันไปมองดูบุตรชายอย่างห่วงใย เพราะได้ยินเสียงเจ้าตัวน้อย สั่งให้เจ้าลีโอหยุดลั่นเลยทีเดียว และก็ได้เห็นว่าเจ้าตัวน้อยกำลังวิ่งหนีเจ้าลีโออยู่ คุณชุมพลหันมองสบตาหลานชายอย่างหนักใจ ก่อนจะหันมองดูคนตัวเล็กที่วิ่งเล่นอยู่ที่สนามเช่นกัน และก็อดที่จะยิ้มออกมาเสียไม่ได้ เมื่อเห็นว่าเจ้าตัวน้อยกำลังวิ่งเล่นอย่างมีความสุขกับเพื่อนๆ ซึ่งมีวัยไล่เลี่ยกัน และสุนัขตัวโตสองตัว ที่ใครๆเห็นมักจะรู้สึกกลัว แต่ไม่ใช่เจ้าตัวน้อยแสนซนคนนี้ เพราะฟ้ากว้างไม่กลัวเจ้าไทเกอร์กับเจ้าลีโอเลย เล่นกันตั้งแต่วันแรกที่มาถึงที่นี่แล้ว ส่วนเจ้าไทเกอร์กับเจ้าลีโอ ที่มักจะดุและกัดคนแปลกหน้า แต่ทว่าเมื่อได้พบฟ้ากว้างกลับไม่เป็นเช่นนั้น กลายเป็นสุนัขเชื่องเชื่องไปซะอย่างนั้น และยังยอมเล่นด้วยอีก ทั้งๆที่ปกติแล้ว จะรำคาญเด็กๆ ไม่เคยยอมให้เด็กๆเข้าใกล้เลย คงรู้กระมัง ว่าฟ้ากว้างคือเจ้านายอีกคน